ว้าว ขายบ้านสวนซะหน่อยสไตล์คาเฟ่เลย อยู่อยุธยาใกล้กรุงเทพปี๊ดเดียว
กรุงเทพก็แค่ปากซอย ออกไปปากซอยเนี่ยเห็นป้ายกรุงเทพ
เรียกได้ว่าหลังเนี้ย ไปกลับกรุงเทพได้เลยชิวๆ อะไรวะเนี่ย คำเตือนบ้านหลังเนี้ยต้นไม้เยอะมาก ใครไม่ชอบต้นไม้เลื่อนผ่านไปเลย โอ้โห คือในบ้านเนี่ยมันมีแต่สวนจริง ๆ นะ นี่ บ้านอ่ะหนึ่งหลังนะสไตล์นอร์ดิกเลยคุณผู้ชมสวยๆ มีชั้นลอย ห้องน้ำในตัว นี่อีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนสวนแล้วก็เป็นบ้านนี่ที่อยู่เป็นชั้นพื้นดินเนาะหลักๆเลยประมาณนี้พิกัดนะ อยู่ที่บ้านโพ นครหลวงอยุธยา 69 ตารางวาครับผม
อ่ะรู้เลย อยากจะรู้ราคาใช่ไหมล่ะ ไปดูท้ายคลิปดิ เดี๋ยวหาว่ายายจะโม้ไม่โม้หรอกไปคุยกับเจ้าของเขาท้ายคลิปนะ
จะซื้อบ้าน